รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ นักธุรกิจต้นแบบผู้สร้างแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจ The Best CEO Award สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นโดยสหชมรมร่วมพัฒนาไทย จัดขึ้นเพื่อมอบให้กับนักธุรกิจนักบริหาร และเจ้าของแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจ และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล และผู้บริหารคนเก่งที่ได้เข้ารับรางวัลดังกล่าวคือแม่แพต-กัญจน์พัสสร สีน้ำอ้อม ผู้พลิกชีวิตของตนเองจากช่างทำผมธรรมดาสู่อาจารย์สอนออนไลน์ชื่อดัง ที่ได้สร้างให้ใครหลายคนประสบความสำเร็จมาแล้วนับไม่ถ้วนเพียงแค่เปิดใจ เพราะในยุคปัจจุบันการทำตลาดบนโลกออนไลน์คือทางรอดและทางรวยนั่นเองค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ TikTok แพตตี้ผู้ให้แรงบันดาลใจหรือ ไลน์ แอส ไอ เอ เจ พี เก้าแปด ค่ะ
ได้เลยค่ะ ต้องบอกว่าแทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าแค่คอร์สหลักราคาเท่ากับหมูกระทะเนี่ยจะทำให้เราพลิกชีวิตมีกำไรมียอดขายถึงหลักร้อยล้านเลย แล้วก็เปลี่ยนชีวิตจากคนธรรมดาธรรมดากลายเป็นนักธุรกิจที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมแบบนี้คอร์สเนี่ยค่ะ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สาม ปีที่แล้วมันเรียนกันยากมากๆเลยค่ะ แต่ปัจจุบันมันจะมีวิชาหนึ่งที่อาจารย์แพตตี้เองก็สอนค่ะ ชื่อว่าวิชา เอ ไอ ค่ะ วันนี้ใครที่อยากจะเข้ามาขายของออนไลน์นะคะ ไม่ต้องกังวลใจค่ะ อายุเท่าไหร่ก็ทำได้นะคะ อาชีพอะไรก็ทำได้ การศึกษามีหรือเปล่าไม่รู้ไม่เกี่ยวค่ะ แต่ว่าวันนี้อาจารย์แพตตี้สอนค่ะ จะมี เอ ไอ ตัวหนึ่งจะช่วยทำให้ทุกคนทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ วันนี้ไม่ต้องตัดคลิปเป็น ไม่ต้องถ่ายรูปเป็น ขอแค่เรามีสินค้าหรือบริการนะคะ แล้วก็มาเรียนวิชา เอ ไอ ด้วยกัน เอาวิชานี้ไปใช้ในทุกๆแพลตฟอร์มในโซเชียลในเมืองไทยปัจจุบันค่ะ มันไม่ใช่ขายได้แค่เฉพาะเมืองไทยนะคะ ยังส่งออกถึงต่างประเทศได้ด้วยค่ะ คลาสเรียนของเราราคาหมูกระทะนะคะ ใครอยากมาเรียนแล้วมียอดขายปังๆ ไม่ว่าคุณทุกคนเนี่ยค่ะจะมีอาชีพอยู่แล้วหรือมีธุรกิจที่ดีอยู่แล้วนะคะ เป็นข้าราชการอาจารย์แม่บ้านทำได้หมดเลยค่ะ โห อาจารย์แพตตี้เป็นผลลัพธ์เลยนะคะ จากวันนั้นที่เกิดปัญหาวิกฤตโควิดค่ะ พอมานั่งเรียนออนไลน์คอร์สเนี้ยนะคะ บอกกับตัวเองวันนั้นเลยค่ะว่าออนไลน์มันคือทางรอดจริงๆ และปัจจุบันมันไม่ใช่แค่ทางรอดนะคะ มันคือทางรุ่ง มันคือทางรวยค่ะ แพตตี้เชื่อว่าคนไทยหลายๆคนนะคะ อยากได้รับโอกาส แต่ไม่รู้จะไปเอาโอกาสที่ไหนนะคะ วันนี้ค่ะ มีครูแพตตี้ มีอาจารย์แพตตี้มาให้โอกาสกับทุกคนตรงนี้ แล้วรางวัลนี้ค่ะ การันตีแล้วค่ะว่าแพตตี้ผู้หญิงติดลบทำได้ เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะ ย้ำค่ะ ออนไลน์ไม่ใช่ทางรอดแล้ว แต่คือทางรุ่งและคือทางรวย ปฏิเสธไม่ได้ด้วยค่ะว่าวันนี้คุณจะไม่เล่นออนไลน์ จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมือถือ นะคะ วันหนึ่งก็ต้องเข้ามายุ่งอยู่ดีนะคะ แต่ถ้าไปยุ่งทีหลังเพื่อนก็อาจจะช้าตามเขาไม่ทัน วันนี้เห็นข่าวนี้แล้วนะคะ ก็เริ่มต้นได้ค่ะ นับหนึ่งใหม่ได้เลยค่ะ ออนไลน์เป็นทางรุ่งจริงๆ โอ้โห ต้องบอกว่ามันเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ที่เราเรียนไปด้วย ทำงานไปด้วย รับเงินไปด้วย เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งเรียนให้จบหลักสูตร สี่ ปี หก ปี สิบสอง ปีไม่ต้องแล้วค่ะ ทำไปเรียนไปรับเงินไปอย่างอาจารย์แพตตี้เองนะคะ ในวันที่ตัดสินใจค่ะ ทำออนไลน์ไปด้วยเรียนไปด้วยใช้เวลาแค่ สิบห้า วัน รับกำไรวันนั้น สามหมื่นสองพัน เข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็ทำไปเรียนไป สาม ปีทุกวันนี้กำไรไปหลักหลายสิบล้านบาทแล้วค่ะ ทุกคนทำได้นะคะ เพียงแค่มีครูที่ดี มีโอกาสที่ดีเข้ามาแล้วค่ะ ต้องเลือกค่ะ วันนี้ไม่ใช่ว่าจะเลือกเรียนกับใครก็ได้นะคะ แพตตี้แนะนำว่าควรจะเรียนกับคนที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆแล้วนะคะ วันนี้มีตัวอย่างให้เห็นแล้วค่ะ นี่เลยค่ะที่เห็นเนี่ยนะคะ คอร์สเรียนออนไลน์ปกติคอร์สเนี้ยหลัก เก้าพัน กว่าบาทแล้วนะคะ แต่วันนี้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ อยากที่จะเข้ามาพลิกชีวิตเหมือนอาจารย์แพตตี้แบบนี้ค่ะ คลาสเรียนแบบนี้ ราคาหมูกระทะ เคยกินหมูกระทะไหมคะ เนี่ยค่ะ กินหมูกระทะก็หมดไป แต่ว่าวิชาความรู้เนี่ยค่ะ ติดตัวไปนกไม่มีขน คนไม่มีความรู้ขึ้นที่สูงไม่ได้ ในนี้เราจะสอนวิชา เอ ไอ วิชา TikTok วิชา Facebook ค่ะ ทำเงินยังไงง่ายๆบนโลกออนไลน์ ตัดรูปยังไง ทำคลิปวิดีโอยังไงค่ะ และใครที่สนใจทักมานะคะ หนึ่งร้อย คนแรก แพตตี้ให้เรียนฟรีไปเลยค่ะ ได้ค่ะ วันนี้นะคะสนใจอยากจะเรียนออนไลน์กับเรานะคะ คุณผู้ชมสามารถไลน์มาได้ค่ะ ที่ ไลน์ แอท เอ เจ พี เก้าแปด ค่ะ หรือโทรศัพท์มาที่ ศูนย์ หก สอง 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 สาม เก้า สี่ สอง เก้า หนึ่งร้อย คนแรกนะคะ ได้รับหนังสือสองเล่มนี้ไปฟรีๆเลย หนังสือสองเล่มนี้เป็นหนังสือยิงแอด แล้วก็เป็นหนังสือ TikTok ฉบับจับมือทำค่ะ มีสองเล่มนี้ไว้อุ่นใจเหมือนมีอาจารย์แพตตี้ไปยืนอยู่ข้างๆเลยค่ะ